Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายนครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการเป็นการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติ Patong Fight Night นะครับฮาวาดเอกเมืองนนท์กับโรบินพาวเวอร์เฮาส์ภูเก็ตเมื่อเช้าในชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับห่างกัน สิบ เซนครับ อายุ ยี่สิบแปด ต่ออายุ สามสิบสี่ ครับ สี่สิบหก ไฟต์ชนะ สามสิบ แพ้ สิบห้า เสมอ หนึ่ง ครับในขณะที่โรบิน ยี่สิบสาม ไฟต์ชนะ สิบห้า แพ้ แปด นะครับ อูกันดากับสวีเดนครับ
อ่าต้องบอกว่า Patong Fight Night ของเราวันนี้เดือดจริงๆพี่อ้น คู่แรกคู่สองครับคะแนนสองต่อหนึ่งเสียงทั้งสองคู่เลย
อ่าฮะ
มันสุดๆอืม
ต้องบอกว่าคู่คี่สูสีเลยครับ นี่คือความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดเราเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติสมสนั่นครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าที่เปิดโอกาสให้ทีมงาน ของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่และก็สนามมวยป่าตองได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์กับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับ ปลัดจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ เรามีมวยด้วยกันห้าวันนะครับสี่วันนั้นเป็นมวยไทยเริ่มจากวันจันทร์ครับศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิษฐ์ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานนะครับ พฤหัสบดีก็ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับมวยไทย Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็นป่าตองคอมแบทครับมีมวย เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing แล้วก็มวยไทยผสมผสานนะครับ โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่พร้อมทีมงาน ทั้งห้ารายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็ในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงในนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ ต้องขอขอบคุณอุปกรณ์วีนัมนะครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามวยนะครับที่ส่งมาร่วม สร้างความยิ่งใหญ่กับ Patong Fight Night ครับตั้งแต่นัดแรกนะครับ และวีนัมนี่สวยนะครับ
อืม
คู่นี้นั้นถือว่าเป็นคู่เอกของรายการก็ว่าได้นะครับฮาวาด นักชกจากอูกันดา เคยมาโชว์ฟอร์มไว้ที่นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นประเภทครบเครื่อง
อ่าเขาบอกว่าอยากดูศิลปะมวยไทยก็ต้องดูฮาวาดคาซิมบ้าครับ
อ่า ใช่
มีทุกลูกครับ
แต่ Power House ภูเก็ตนี่มาแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะ
อ่าโรบินนี่ก็มาก็เดินสายต่อยทั่วโลกเหมือนกันครับ
อืม อ่า
อืม
ซ้ายกับขวาแล้วครับ ฮาวาดโอ้โหเอาละครับจังหวะต่อยหลุดต่อยหลวมนี่เจอศอกของโรบินครับอ้าวทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเบียดเข้ามา ล็อกในได้ขวางหน้าตีเลยครับ ฮาวาด
อ่าเขาบอกว่ายูกันดาขาลุยครับฮาวาดคาซิเบอร์ครับเจอไวกิ้งครับกังหันนรก
ขยับทิ้งด้วยหมัดขวาครับฮาวาดแล้ววางแข้งขวาโอ้โหเตะก้านคอเลยครับเฉียวไว้หน้าไปนิดเดียว
ว่าแกลงขาก่อนครับพะวงล่างขึ้นบนเลยครับ อืม
อืม
อ่าคู่นี้นี่
เดี๋ยวมี signature นะครับ
อืม
คือยกขึ้นไปถีบขึ้นไปข้างบนแล้วก็
อ่า
ลงมาข้างล่าง เออ signature ของแกแล้วครับฮาวาดแล้วดู step เท้าแกนะ โอ้โรบินพยายามจะเน้นเลยครับโรบินนั้น ศอกขวาครับ ฮาวาดทิ้งด้วยหมัดขวา
อ่า โอ้โหโรบินก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันอ้าวแล้วครับสนุกเลยครับแม่
โอ้โห ฮาวาดโอ้แกกล้าต่อยจริงๆครับต่อยหลุดที่เจอศอกเลยครับ โรบินแกมีศอกรอดักอยู่นะครับ
อืมแล้วก็นี่เดินจิ้มซ้ายเฉยๆครับแม่พาคุณไม่เดินผมเดินผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าความโหดความสาพันธ์ความมันไร้ขีดจำกัดของแท้แล้วครับ
แม่ The Brutal Unlimited ครับ อืมแม่หมัดขวานี่ไม่ต้องคิดนานครับ อืมอีกคนก็ยิ้มยั่วเหลือเกินครับแม่
โอ้โห จังหวะหลวมเข้ามานี่เจอแข้งสวนแล้วครับแข้งซ้ายของฮาวาด โรบินเบียดเข้ามา พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะแล้วตบด้วยฮุกขวาแต่นี่ครับฮาวาด กดคอได้แต่ยังตีไม่ได้ครับอ่าหลวมมาเจอแข้งขวา
อื
พยายามจะสวนด้วยหมัดครับ
ม เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาครับ อ่า <laughs> โอ้โห ลูกนี้ ทิ้งตัวไปเลยครับ
แกฉลาดแล้วครับเตะได้เนี่ยพอคู่ต่อสู้เกี่ยวปั๊บแกทิ้งตัวเลย อ้าว แข้งซ้ายมาเจอแข้งขวาสวนแล้วครับเหยียบเข้าหาแล้วครับวิน
ฮาวาดไม่ใช่งานง่ายนะครับวันนี้เจโรบินนี่ อ่า อ่า
โอ้โหกดลงมาแล้วพยายามจะเสียบเจอ พยายามจะสวนด้วยแข้งครับโรบินจังหวะต่อยหมัดยังคล่อมอยู่โอ้โห หมดยกพอดีครับ ดูภาพช้าๆนะครับดูแกกล้าต่อยครับ แหมวิ่งเข้ามาใส่ด้วยหมัดขวาแต่หลวมนะครับจังหวะที่โรบินแกฉากหลบ และนี่กับจังหวะเด้งเข่าของฮาวาด โรบินก็สวนด้วยเข่าขวาคืน อ่า จังหวะวางแข้งอื้อหือ เฉียวแก้มไปนิดเดียวครับแล้วจังหวะเสียบเข่าของโรบิน โอ้โหเนื้อเนื้อเลยครับ อ่า
Ladies and gentlemen, it's the next competition Web Championship Patong Fight Night is with one hundred forty-eight pound between the warrior from Thailand and the warrior from Switzerland. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ Patong Fight Night ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปอนด์ครับระหว่างลายพยัคฆ์ป่าตองมวยไทย gym ครับจากนครราชสีมาครับเจอกับทิวสปริงจากสวิตเซอร์แลนด์และต้องขอขอบคุณครับมิส บิกายิมครับจากคีร์กิสถาน Thank you very much. Thank you.
โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่า Patong Fight Night ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด เดือดตั้งแต่คู่แรกนะครับ แล้วก็เป็นการเป็นการคว้าชัยชนะที่คู่ขี้สูสีทั้งสองคู่กับมาคู่นี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแข้งขวาของฮาวาดมาแล้วครับโรบินเดินหน้า โรบินพยายามจะเบียดเข้ามา แข้งขวายังไม่โดนเจอแข้งขวาโอ้โห เอาก้านคอคืนเหมือนกันก็โรบิน
มาคู่นี้ครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ อืมอาวุธเยอะด้วยกันครับต้องบอกอาวุธเยอะด้วยกัน มาเด้งมาครับฮาวาดครับอืม
โอ้แกใส่ลูกขยันเลยครับวงใน อ่า วันนี้ยังไม่มีลูกถีบ ทะลุฟ้าของแกนะครับฮาวาด แกยกขึ้นไปเฉยๆแล้วถีบลงมา
มา โอ้โหคู่นี้ครับอ่า
โอ้โหแต่วงในนี่ดูครับ อ่า
แกล็อกดีเหมือนกันนะเออ
อ่าล็อกเหนียวล็อกแน่นเลยครับ ขยับ
มาดีว่ายาศาสตร์คนเรียนเป็นมวยครับ <laughs> ดึงหลบ
<laughs>
อืม
เอาล็อกในได้ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายครับโอ้โหดูครับแล้วตั้งกำแพงคาไว้อ่ะ เหน็บด้วยขวาแล้วเททิ้งเลยครับ โรบิน
อ้าวพยายามจะหลบ อืมศอกขวาครับอุ้ยอ้าว
โอ้โห
อ่า นี่ครับฮาวาดครับยั่วยั่วผมอ้าวผมมีทุกลูกครับ
อืมโอ้โหกดลงมาตีเลยครับตัวเล็กกดตีตัวใหญ่แล้วทิ้งด้วยหมัดตบด้วยหมัดฮุก อ่าปักด้วยศอกคืน อืม พยายามจะล็อกใน
โอ้โหครับนี่วัดกันที่การยืนระยะเลยครับแบบนี้ครับ
โอ้โห
อืมอ้าวแข้งขวาชุดนี้สวยครับอ้าวคืนด้วยเข่าซ้าย
โอ้โห จังหวะก้มหลบอ่าเอาละครับพยายามจะสวนด้วยศอกครับโรบินฮาวาดไม่สนครับวางแข้งนี่ครับ <laughs> พลาดนะครับ
เอาโดนคืนครับโอ้โห แม่เจอฮิรันม้วนแผ่นดินครับอืม
โอ้โหแล้วนี่ครับตบด้วยหมัดปักด้วยศอกเสียบด้วยเข่าครับอ่าไม่สนแล้วครับฮาวาด แกกล้าออกนะครับดูครับไม่สนเลยครับ
แม่ต่างคนต่างมีดีให้ดูครับอ้าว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 
<laughs> ยังยิ้มได้ครับยังยิ้มได้ โอ้โหกดลงมาแล้วตีโอ้โห
อื
เออ
มนี่ของลอยของแท้ครับ
พยายามจะลงล่างครับ แต่ว่าโรบินเดินหน้าโอ้โหแกย้ำเลยครับ ลงล่าง
อืม
วิ่งวิ่งเข้าไปจะฟันศอกครับโรบินฮาวาดล็อกในได้ตีด้วยขวา
โอ้โหโรบินก็บอกว่าแม่ผมไม่เคยเจอมวยแบบนี้ครับ
<laughs> เออ แล้วดูครับแกโอ้โหกระโดดเขาลอยครับเออโอ้ หมดยกครับ
สนุกจริงๆ เอาละครับมาดูภาพช้าๆแข้งขวาครับของอาวาดคาซิมบ้า โรบินก็พยายามจะยกบางครับแล้วก็หวดตูมเข้าไปเลยครับแม่
แกหลบแข้งตามแข้งเลยนะ
โอ้โห หลบตามแข้งครับจะได้ไม่เจ็บครับ
เออ <laughs> เออแล้วดูจังหวะแกโหนขึ้นไปนะ แล้วนี่กับศอกขวาของโรบิน เตะพลาด แล้วปักด้วยศอกซ้ายครับ อืม
เดี๋ยวนี่ชุดนี้สวยครับหนึ่งสองแล้วหดแข้งขวาครับ แล้วก็โดนเอาคืนเหมือนกันครับนี่
แล้วแกต่อยไปยิ้มไปนะครับเจ้าฮาวาดนักชกจากอูกันดา
อ่าแล้วต้องบอกว่าดูมวยแบบนี้แล้วมีความสุขครับพี่อ้นครับอ่าเราก็อ่า
อ่า
ดูไปก็สนุกมีความสุขครับไม่เครียดครับสนุกสนานครับ
แล้วแกต่อยทุกครั้งนี่ต้องบอกว่าคุ้มค่าตัวทุกครั้งแหละครับ ประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูแล้วครับนี่ครับทิ้งด้วยหมัด
คือทิ้งทั้งไหล่นะครับคือทิ้งทั้งไหล่ อ่า
ถ้าขยันออกอาวุธนะครับดูมีหมัด โอ้โหเล่นบริเวณลำตัวสลับใบหน้าอ้าว
อ่าจุกเลยครับ
โอ้โห
ท้องบางเลยครับ
อ่า
โอ้โห
โดนหน้าไม่เป็นไรครับแต่บโดนลำตัวนี่โอ้โห อ่าดูแกจ้องเลยครับแกจ้องเลยครับ
โอ้โรบินท้องบางเลยครับ
เออ โอ้โห อ่าพยายามจะสวนด้วยศอกครับแต่นี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับอ่า โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับฮาวาดอือหือ
อืมแกทุบซ้ายทุบขวาครับโอ้โหอ้าวครับแม่พยายามจะสวนด้วยศอกครับ รอจังหวะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับโรบิน
อือหือ โอ้โห อ่าวินาทีทองแกนี่สุดยอดครับเจ้าฮาวาดไม่สนแล้วครับโรบินพยายามจะสวนด้วยเข่าเอาฮาวาดวางแข้งล็อกในได้ อือหือ เอาละโอ้โห
อ่า
แกเงื้อมาจากอูกันดาเลยครับ
โอ้โหครับโดนศอกเข้าไปแต่ว่าโรบินเนี่ยรู้สึกจะเป็นโรคท้องบางซะแล้วครับอ้าว
อืม โอ้โห
อืมนี่ครับอ่าเป็นโรคท้องบางไปแล้วครับ
โอ้โห อ่า อือหือ โอ้โห อ่า เอา มาแล้วครับพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับนักชกจากอูกันดาอ้าว มาลำตัวลำตัวใบหน้าใบหน้าพยายามจะสวนด้วยศอกคืนครับ โอ้โหแต่แกไม่สนแล้วครับนี่ปักหลัก มาแล้วครับโอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ้โหครับมา
เออ
ติดอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ อืมแม่แกก็ทนได้นะครับโรบินอย่าต่อยท้องแกอย่างเดียวครับ
โอ้ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
อย่าต่อยท้องแกอย่างเดียวครับอืม
โอ้โห เออเรียบร้อยเลยครับดอกนี้ชุดนี้ เออ โอ้โห อือหือ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ อือหือ
อืมบ้าแบบนี้เคยเจอเปล่าครับโรบินครับ
<laughs>
นี่ครับ
นี่ครับเออนี่
โอ้โห อ่านี่คือซุปเปอร์สตาร์ช่องห้าของเราครับ
อ่า โอ้โหยอดเยี่ยมครับ นักชกอารมณ์ดีจากอูกันดาครับ อ่า แล้วมีเสียงเสียงแฟนมวยนั้นเรียกร้องให้จัดแกบ่อยๆนะครับ แต่หาคู่ชกยาก มาดูครับนี่ครับ อ่อนให้เห็นไม่ได้ครับ มานี่แกมาเป็นชุดเลยครับโอ้โห อืม แล้วไปนั่งอยู่ที่มุมน้ำเงินมุมของตัวเองด้วยครับเล่นเอาพี่เลี้ยงนั้นส่ายหน้าเลยครับ
อืมมาตรงไหนก็ได้ครับยกเว้นท้องครับ
เออ โอ้โห อืม ดูครับ กดมาฟันเลยครับ แกนึกอยากจะออกอะไรแกอ้อออกครับดูครับศอกซ้าย เรียบร้อยแล้วก็ปิดเกม
By the way of knockout, on the winner, the champion, Red Corner, Hawas Kasiba. And congratulations again for the new champion from Uganda, Hawas Kasiba.